สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปเล่นน้ำตก
ไปเล่นน้ำตกที่เราอยู่ที่
น้ำตก
น้ำตกอะไรคะ
น้ำตกเอราวัณ
เอราวัณนะคะเรามาเอาชีวิตรอดในป่ากันใช่ไหม หลบรถก่อนนะคะ ให้รถไปก่อนนะคะ เมื่อกี้แอบเห็นน้ำตกแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้าง
เลือดเหมือนตื่นเต้นมาก
รอตื่นเต้นมากเลยแล้วเมื่อคืนเป็นไงบ้างคะอากาศหนาวไหม
อากาศ
รอตื่นเช้ามาทันดูหมอกไหมเนี่ย
แม่คะไปนู่นเดี๋ยวแล้ว
โอเค บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่น้ำตกนะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะไปเล่นน้ำก่อนนะบ๊ายบาย
แม่ขออยากที่มาเลย จับหน้าหน่อย
ฮะ
จับหน้า
มันเปียกอะค่ะ ไหนลองดิ ทำอะไรนะคะเราจะทำอะไร โยนก้อนหินให้ปลาดูเหรอลองดูสิ โอ้โห ถ้าน้องไฟฟ้าหล่นลงไปนี่สงสัยจะโดนปลาตอดนะคะ
ไปไฟโยนให้ดูค่ะไฟฟ้าโยนไฟฟ้ามันลุกเลย
ปลามันบุ๊บเลยใช่ไหม
ลุกเลยค่ะ
ดูอีกครั้งนะคะ
มันลุก
มันอะไรนะ
ปลามัน ลุกเข้าไป
ไหนแม่มองไม่เห็นหนูบอกว่าอะไรนะ
ปลามันมุดเข้าไป
ปลามันบุบเข้าไปเลยเหรอ เป็นยังไงลูก
แล้วมันมีอะไรแน่ๆป่ะ
อ๋อเหรอ เป็นตะไคร่น้ำหรือเปล่า น่าจะเป็นตะไคร่น้ำหรอมั้ง เย็นมากเลยเหรอ